เรามากินข้าวที่ริมน้ำครับวันนี้ชื่อร้าน
คะน้าหมู คะน้าหมูกรอบหนึ่ง
อัสซูรี
มีกะเพราหมูกรอบไหม
ยำหมูกรอบไม่มีค่ะ
แล้วหมูกรอบมีทำอะไรบ้างครับ
มียำหมูกรอบแล้วก็ผัดคะน้าหมูกรอบ
ยำหมูกรอบยำเหรอครับ งั้นเอายำหมูกรอบกับผัดคะน้าหมูกรอบ แล้วก็ที่นี่มีอาหารอะไรแนะนำอร่อยๆไหมครับ ไอ้นี่เป็นข้าวต้มหรือข้าวสวย
ข้าวสวย
เป็นข้าวสวยใช่ไหม มีอะไรแนะนำอร่อยไหมครับที่นี่
ยำหมูกรอบแล้วก็ ยำหูหมู
ยำหูหมูอ๋อพวกยำๆใช่ไหม
พี่ลองดูอันนี้ก่อนก็ได้ ชื่อร้านอะไร
พวกผักล่ะผักมีผักอะไรบ้าง
ผักรวมแล้วก็ผักบุ้ง
ผัดผักบุ้งเหรอผัดผักบุ้งไฟแดงใช่ไหมผักบุ้งไฟแดง
หน้าหมูกรอบก็เอา
เอาด้วย แล้วเบียร์นี่ เบียร์ขายยังไงนะแก้วละ 4,000 4,000
เออเบียร์กินของแพงจังแก้วละ1,000
แก้วละ1,000แก้วละ30 บาท คุณจะกินเหล้าคุณกินเหล้ากินอะไร
เท่ากัน กินเหมือนเดิมของผมอ่ะผมไม่ค่อยชอบเบียร์
เอาเบียร์แก้วเดียวพอครับ ก็ข้าวเดี๋ยวเอาไว้หลังสุดเลย พอจะกินแล้วจะสั่งข้าวเพิ่มทีหลัง ขอบคุณครับ อัศรีชื่อร้านอัศรี
มีแอลกอฮอล์อยู่ใช่ไหม ไปเลือกได้ไหม
ตอนนี้โบยเป็น
เอา
เอาเหรียญหนึ่งหรือเอาแก้ว
เอาแกนโรยัล ขวดนึง แกนโรยัล
ไอ้แค่สิ
แกนโรยัล อ๋อ
ว้าว นี่มาปังอ่ะ
นี่ครับสั่ง Crispy pork with Chinese kale and spicy crispy pork salad โอ้ไก่นี่น่ากินครับไก่ Thanks for watching ครับ